ล่าสุดเคนโดน nerf damage ล่าสุดทางเซิร์ฟเวอร์ beta นะคะ มีการ nerf damage เคนลงนะคะ จาก AD เป็นโบนัส AD นะคะ ไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2 หรือว่า skill 3 นะคะ ซึ่งการปรับครั้งนี้นะโดนปรับแล้วในเซิร์ฟ beta มาในส่วน skill 1 ของเคนนะคะ ความเสียหายจาก 220 นะคะ ถึง 470 บวก 0.9 AD นะคะ ปรับใหม่เป็น 300 ถึง 600 นะคะ บวก 1.5 โบนัส AD skill 2 นะคะ ความเสียหายจาก 160 ถึง 360 บวก 0.6 AD นะคะ ปรับใหม่เป็น 225 ถึง 425 บวก 1.0 โบนัส AD ส่วนความเสียหาย 20% HP ที่เสียไปนะคะ ปรับใหม่เป็น 10%บวก 1%ทุกๆ 125 โบนัส AD การฟื้นฟู HP นะคะจาก 100 ถึง 200 บวก 1.0 AD นะคะ ปรับใหม่เป็น 300 ถึง 600 บวก 1.0 โบนัส AD มาในส่วน skill 3 นะคะ ความเสียหายจาก 600 780 960 บวก 1.7 AD นะคะ ปรับใหม่เป็น 800 1,100 1,400 บวก 2.4 โบนัส AD สรุปคือ damage ลดลงเป็นอย่างมากตั้งแต่ต้นเกมจนถึงเลเวล 12 แถม late game ถ้าจะให้เคนแรงต้องออกของ damage ที่แบบมีพลังโจมตีสูงๆ เช่นดาบแดง ก็เรียกได้ว่ามีผลต่อเคนเป็นอย่างมาก อีกหนึ่งตัวที่โดนปรับนะคะ ที่มีความน่าสนใจนั่นก็คือโลลิออนนะคะ ก็โดน buff คืออันนี้โดน buff ไปแล้ว แล้วก็ลบออกแต่ว่าก็เอามา buff ใหม่อีกรอบหนึ่งโลลิออนนะคะ โดนปรับที่ skill 2นะคะ เมื่อเราทำการ teleport ไปยังเป้าหมายนะคะ จะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะแบบเดิม แต่ว่าแบบใหม่นะเมื่อเราทำการ teleport ไปนะคะ จะเพิ่มความสามารถใหม่นั่นก็คือการลดความเสียหายที่ได้รับลง 50%ก็ถือว่าเป็นการ buff ที่ได้อยู่ก็ดีขึ้น แต่อย่าเพิ่งเอะใจไปนะคะ อันนี้เป็นเซิร์ฟ beta แล้วทุกคนล่ะชอบกันบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้นะ